สวัสดีค่ะ วันนี้จะมายำไข่ แต่ว่าไข่ของเรานะคะ วันนี้จะเป็นไข่ผสมกับอาหารญี่ปุ่นค่ะ ก็คือเราจะใส่นะคะ ไข่กุ้งแล้วก็ยำสาหร่ายค่ะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบนะคะ ในการทำยำก่อนนะคะ นี่คือขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มีพริกแดงจินดานะคะ กระเทียมซอยค่ะ แล้วก็หอมแดงซอย มีมะนาว แล้วก็นี่ก็คือน้ำปลาผสมกับน้ำตาลนะคะ ที่เราเคี่ยวไว้นะคะ นี่เลย เราจะทำเก็บไว้ใส่ขวดไว้นะคะ เวลาเพื่อนๆจะทำยำมีตัวนี้นะคะ ทุกอย่างอร่อยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาพริกทุกอย่างใส่ไปนะคะ พริกหอมแดงกระเทียมนะคะ ใส่ไป แล้วก็เอามะเขือเทศใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นช่ายค่อยใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าน้ำมะเขือเทศถ้าออกมาค่ะ มันจะช่วยปรุงรสในตัวด้วยนะคะ แล้วก็นี่ใส่ลงไป ใส่สัก 4 ช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันเยอะหรือเปล่างั้นใส่ไปสัก 6 ช้อนนะคะ 6 ช้อนโต๊ะเนาะ มันไม่ได้เยอะนะคะ มันจะเหนียวเหนียวนิดนึง จะข้นๆ แล้วตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปที่ 1 ลูกก่อน อุ้ยหล่น ใส่ไปที่ 1 ลูกก่อนนะคะ พอดีหั่นสดๆนะคะ ไม่ได้คั้นน้ำมันไว้นะคะ โอเค เราใส่ไปที่ 1 ลูกก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ ผงนัวนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาคลุกเคล้านะคะ นี่เลย เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติได้ตอนนี้นะคะ ให้ได้เผ็ดเปรี้ยวนะคะ เค็มแล้วก็หวาน เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน โอเคค่ะ นี่ได้รสชาติที่เราอันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นช่ายใส่ลงไปเลยค่ะ ขึ้นช่ายใส่ลงไปนะคะ คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตกแต่งจานนะคะ ซึ่งนี่ค่ะ ไข่นะคะ เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีกระหล่ำนะคะ ในการรองใต้จานนะคะ เดี๋ยวไปเอาสาหร่ายนะคะ แล้วก็ไข่กุ้งมาตกแต่งเพิ่มค่ะ นี่นะคะสาหร่ายนะคะที่เราได้ซื้อนะคะ เป็นแพ็คแบบนี้ไว้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาใส่สลับกันนะคะ เดี๋ยวเอาไข่กุ้งค่ะ นี่นะคะ ไข่กุ้งของเรา เดี๋ยวเราก็เอามาใส่นะคะ สลับวางกันนะคะ นี่นะคะ เอาไข่กุ้งนะคะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำยำที่เราได้ทำไว้นะคะ มาใส่กันค่ะ ค่อยๆเทใส่ตรงกลางไปนะคะ เอาน้ำยำใส่ให้ทั่วเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำไข่นะคะ ยำไข่ต้มที่ไม่ธรรมดา บวกกับอาหารญี่ปุ่นนะคะ ไข่ไม่ธรรมดา นี่เลยค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งดิ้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 งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปอะไรนะคะ ใหม่ๆ จะมาลงให้นะคะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวนะคะ นี่เลย จะเสิร์ฟ 1 เมนูค่ะ บ๊ายบาย